สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดไส้กรอกกับทอดป๋าเนาะ ป๋าสี่ตั๋วเจ้า แล้วก็มีไส้กรอกด้วยเนาะ มาเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อน้ำมันหั้นละเนาะ ทอดไส้กรอกก่อนเจ้า ทอดไส้กรอกแล้วก็จะทอดป๋าเนาะ มาเน่อเจ้า มาทอดไส้กรอกเจ้า เป๋นไส้กรอกญี่ปุ่นเนาะ ไส้กรอกยี่ห้อนี้อร่อยเจ้า มาเจ้า เจ้า มานะเจ้า มาทอดไส้กรอกเจ้า ป้าดาวก็ยังมาทอดบ่อยไส้กรอกอี้นะ เอา ก็คนในบ้านเปิ้นอยากกิ๋นนะเนาะ <laughs> ป้าป้าเปิ้นอยากกิ๋น เปิ้นชอบกิ๋นอี้กะ อีกอย่างมันบ่เผ็ดเจ้า ชอบกิ๋นแบบไหนก็ทำแบบนั้นเจ้า ป้าดาวเคยซื้อมาสองยี่ห้อเนาะ แต่ยี่ห้อเนี่ยอร่อยเจ้า ยี่ห้อนี่เหมือนไส้กรอกไทย รสชาตินั่นนะ รสชาติเหมือนไส้กรอกไทยเจ้า ครั้งนี้ทำสองอย่างเนาะ จะทำป๋าตวย ไส้กรอกตวยเจ้า อีกครั้งนี้บ่อยากทอดหลายครั้งเนาะ เนี่ยมันแตกนี่แปลว่ามันสุกแล้วเจ้าเนี่ย เดี๋ยวป้าดาวเอาออกก่อนเนาะ เจ้า ทีนี้ก็เอาป๋าเจ้า ทอดป๋า ทอดป๋าเจ้า ป๋านี่บ้านเฮาก็มีนะเจ้า เนี่ย ป๋าตี้เปิ้นตัดหัว เป๋นป๋าบ้วงนะเจ้า ป๋าบ้วงตั๋วเหลืองๆ นั่นแหละ ตี้เปิ้นขายเป๋นกิโลเป๋นหยังนั่นเจ้า ตั๋วแบนๆ นั่นเจ้า อย่างบ้านเฮาเปิ้นทำ เปิ้นใส่สีมันก็ ทอดป๋า ทอดป๋า ป้าดาวก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึ่ง แล้วก็เกลือ แค่นั้นแหละ <coughs> บางทีก็อาจจะบ่เค็ม <laughs> ก็เดี๋ยวก็เอาไปกับน้ำจิ้ม หรือว่าเอาไปกับข้าว กับน้ำพริกอีกอะ คือมันบอกเอาทอดก็ปอละเจ้า หอมหอม ทำกั๋นดูเจ้าเนาะ ทอดป๋า ทอดป๋า ทอดป๋าเจ้า ทอดป๋ากิ๋นกับข้าวเจ้า ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีน้ำพริกน้ำปู มีมะระขี้นก มีปลาทอด ไส้กรอกทอด ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ